สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการจดหมายประชาชน รายการที่ใส่ใจทุกเรื่องราวทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวไทย เพื่อสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างเท่าเทียมนะคะ ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งดำเนินรายการค่ะ และเราจะนำจดหมายความเดือดร้อนทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศที่ได้เขียนมาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล มาตอบผ่านในรายการนี้ ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทั้งทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์หรือ NBT และยังถ่ายทอดเสียงไปยังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พิเศษนะคะ จัดจดหมายมาแบบเต็มที่หลายเรื่องราวที่พี่น้องเดือดร้อนกันมา เราจะอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันด้วยนะคะ ว่ามีการขอรับความช่วยเหลืออย่างไรมาก แล้วทีมงานก็จะไปขอคำตอบจากหน่วยงานซึ่งเป็นเจ้าภาพ มีหน้าที่ช่วยเหลือ แล้วก็มีหน้าที่ที่จะแก้ไขเยียวยาปัญหานั้นโดยเฉพาะให้ฟังกันพร้อมๆกันด้วยนะคะ ฉบับแรกค่ะเป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพคนชราและก็คนพิการนะคะ ผู้ที่เขียนจดหมายมามาจากดอนเมืองกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะเขียนเล่าความเดือดร้อนของผู้เป็นอาของเขาค่ะ บอกว่าอาชื่อนางสาวมณีสุรเดช ตอนนี้อายุครบที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังขาดเดือนค่ะ คือยังไม่ครบเดือน ดังนั้นพอไปลงทะเบียนก็ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ แต่ทีนี้มีปัญหานอกจากเรื่องนี้แล้ว มีเรื่องอื่นที่ขอความช่วยเหลือมาในจดหมายฉบับนี้ด้วยนะคะข้อที่หนึ่งให้ข้อมูลมาเกี่ยวกับการไปขอขึ้นทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพคนชราของนางสาวมณีสุรเดชเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ข้อที่สองที่ขอมาก็คือขอเตียงคนไข้พิการค่ะ ข้อที่สามอยากจะมีงานพิเศษทำอยู่ที่บ้าน ไม่แน่ใจว่าตัวผู้เขียนเองหรือว่าคุณอานะคะ อยากจะได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็เครื่องพิมพ์เอกสารหรือว่าปรินเตอร์จะได้รับงานเอกสารมีรายได้ทำที่บ้านได้นะคะข้อต่อไปขอให้ซ่อมรถวีลแชร์ไฟฟ้า ซึ่งแต่เดิมได้รับบริจาคมาจากกปท.กรมการขนส่งทางบก แล้วก็บ้านตอนนี้ถูกน้ำท่วมไปตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ยังไม่ได้ซ่อม ขอรับความช่วยเหลือมาทั้งหมด ห้า ข้ออย่างนี้นะคะ ไปฟังคำตอบจากผู้ที่เกี่ยวข้องกันค่ะ
กรณี ของกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยนะฮะเราจะดูแลคนที่เป็นเหมือนกับผู้ด้อยโอกาสนะฮะก็จะมีกลุ่มของเด็กของสตรีของผู้สูงอายุผู้พิการนะครับแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสทั่วไปซึ่ง เกณฑ์การช่วยเหลือเนี่ยก็แปลว่าเมื่อบุคคลเหล่านั้นประสบปัญหาเนี่ย ก็จะไปขอรับความช่วยเหลือเราก็จะมีหน่วยของเราก็คือมีศูนย์พัฒนาสังคมมี บ้านผู้ผู้ดูแล กลุ่มคนประเภทต่างๆ และก็มีสำนักงานพมจ.หรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ซึ่งท่านที่ประสบภัยหรือประสบปัญหาเนี่ยก็จะไปขอรับความช่วยเหลือได้ หรืออีกกรณีหนึ่งก็กรณีมีคำร้องขอ ร้องทุกข์มาที่หน่วยงานต่างๆเราก็จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยออกไปตรวจสอบดูแลนะครับ เราก็มีงบประมาณซึ่งได้รับเป็นรายหัวที่ที่จะให้ความช่วยเหลือมาเนี่ยแต่ละปีก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูว่าคนที่ประสบปัญหาเนี่ยจะ มีสภาพปัญหามากน้อยขนาดไหนนะครับก็ดูแลทั้งเรื่องของการถ้าเป็นครัวเรือนยากจนและประสบปัญหาเนี่ยแล้วก็จะมีเงินสงเคราะห์ให้ ครั้งละไม่เกิน สองพัน บาทนะครับเมื่อไปเยี่ยมไปพบแล้วก็มีปัญหาอย่างกรณีที่ประสบปัญหาเรื่องไม่มีสิ่งของอำนวยความสะดวกใช้สอย ชีวิตครอบครัวลำบากยากจนเนี่ยเราก็จะช่วยในลักษณะอย่างนี้แต่ถ้าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็ผู้พิการเนี่ยผู้พิการก็ก็จะได้เงินช่วยเหลือสงเคราะห์เป็นรายเดือนนะครับแต่ว่าต้องไปขึ้นทะเบียนก่อนนะฮะแล้วก็โดยเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเนี่ยก็จะต้องให้ หมอเนี่ยรับรองว่าเป็นผู้พิการแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนเมื่อขึ้นทะเบียนก็จะได้รับเบี้ยสำหรับคนพิการนะครับและหากผู้พิการเนี่ยมีมีสภาพปัญหาที่รุนแรงก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ผมเรียนแล้วเนี่ยเขาก็จะดูแลว่าจะมีความแนวทางการช่วยเหลืออย่างไร เพื่อเพื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ
ฉบับที่สองมาจากคุณสิรินะคะ ตอนนี้เดือดร้อนว่า จะไปทำฟันแล้วก็ไปลอกต้อ ที่ดวงตา เดือนมิถุนายนนี้ค่ะจะต้องไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแต่ว่าตอนนี้ยากจนมากเลย แล้วก็ไม่ไม่มีบัตรประกันสุขภาพอะไรที่จะครอบคลุมเรื่องของการทำทันตกรรม แล้วก็ลอก ตาที่เป็นต้อ ไปฟังดูค่ะว่าปัญหาแบบนี้ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีแนวทางที่จะไขข้อข้องใจยังไงบ้างค่ะ
คือกรณีฟันปลอมเนี่ยตามระเบียบหรือว่าตามกฎเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องการช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรทองเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ ครอบคลุมหรือขยายไปถึงเรื่องฟันปลอมเพราะว่า ไม่ใช่ อยู่ในอะไรนะอุปกรณ์ประเภทการรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ที่มีปัญหาด้านนี้นะฮะก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือถ้าเป็นครัวเรือนยากจนก็จะกลับไปใช้เกณฑ์ทั่วไปว่าเป็นผู้ประสบปัญหาแล้วก็ทางพมจ.ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมจะช่วยเงินสงเคราะห์เป็นครั้งครั้งครั้งหนึ่งไม่เกิน สองพัน นะก็จะเป็นเกณฑ์ทั่วไปแต่ถ้าเป็นกรณีของสาธารณสุขเนี่ย จะเบิกไม่ได้ตามตามสิทธิ์ของบัตรทองครับ
อีกฉบับหนึ่งสำหรับช่วงนี้นะคะมาจากเขตคันนายาวแขวงคันนายาวกรุงเทพมหานครคุณนราลัยตอนนี้เดือดร้อนมากทั้งตัวเองแล้วก็ในครอบครัวด้วยนะคะคือเขียนมาครอบครัวมีสมาชิกอยู่หลายคนทีเดียวที่เดือดร้อนหนักก็คือพ่อซึ่งอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วตอนนี้เดินไม่ได้ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ความจำก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะต้องนอนอยู่ในห้องแต่เพียงอย่างเดียวก็เลยอยากจะได้เอ่อเรื่องของรถเข็นจะได้นำคุณพ่อออกมาสูดอากาศภายนอกได้มาเปลี่ยนอิริยาบถข้างนอกได้บ้างนะคะรวมไปถึงผ้าอ้อมสำเร็จรูปของผู้ใหญ่อันนี้ก็คงอยากจะให้คุณพ่อโดยตรงนอกจากนี้แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงของคุณนราลัยที่เขียนจดหมายมาก็บอกว่าเป็นโรคเบาหวานด้วยบางครั้งที่น้ำตาลขึ้นก็ไม่ปกติเลยหน้ามืดวิงเวียนก็ไม่สามารถที่จะดูแลในครอบครัวได้นะคะความยากจนยังทำให้บางครั้งไม่มีอาหารรับประทานกันอย่างเพียงพอค่ะบางทีญาติพี่น้องซึ่งอยู่บ้านหลังอื่นก็นำอาหารมาแบ่งปันให้แต่ก็ยังเดือดร้อนอยู่ดีนะคะก็เลยเขียนจดหมายมาขอรับความช่วยเหลือลองไปฟังกันค่ะว่าจะมีแนวทางช่วยเหลือครอบครัวของคุณนราลัยยังไงบ้างค่ะ
คุณนราลัยเนี่ย อยู่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ เอ่อเราได้รับเรื่องแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปเยี่ยมเยียนไปพบปะแล้วนะครับก็ได้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนผ้าอ้อมไปให้แล้วแล้วก็ ส่วนที่ประสบปัญหาครัวเรือนยากจนก็เจ้าหน้าที่ได้พิจารณาให้เงินสงเคราะห์ไปแล้ว สองพัน นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นการดูแลให้ความช่วยเหลือทำไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ จะนัดรับเงินวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาเนี่ยครับก็ก็ ทางสำนักบริการสวัสดิการสังคมของ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้ออกไปดูแลให้แล้วครับ
เชื่อหรือไม่ ประเทศไทย ติดอันดับโลก อันดับที่ แปดสิบแปด จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศทั่วโลก ทุจริตคอร์รัปชัน ต้นทุนที่เกาะกินการพัฒนาประเทศ
แปะเจี๊ยะ
โกงกิน
แบ่งเค้ก
ฉ้อโกง เก็บส่วย รับใต้โต๊ะ
รับสินบน
ซื้อเสียง
ใต้โต๊ะ
ทำผิดให้เป็นถูก
รับใต้โต๊ะรับใต้โต๊ะ
เล่นพรรคเล่นพวก
สร้างความโปร่งใส ประเทศไทย ไร้คอร์รัปชัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการจดหมายประชาชนค่ะสัปดาห์นี้ยังคงเป็นการรวบรวมจดหมายความเดือดร้อนต่างๆนั้นมาตอบกันแล้วก็ขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันนะคะบางปัญหาก็สามารถที่จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็วบางปัญหาอาจจะมีเรื่องของข้อกฎหมายกติกาอะไรต่างๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบก็จะติดต่อไปเพื่อชี้แจงเรื่องนี้แก่ผู้ที่เดือดร้อนหรือว่าเจ้าของจดหมายโดยตรงในภายหลังด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้ยังคงมีจดหมายอีกหลายฉบับค่ะ ฉบับแรกนี้มาจากทหารผ่านศึกท่านหนึ่งนะคะเรียนนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรบอกตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนมากเพราะว่าประกอบอาชีพไม่ได้เลยเป็นทหารผ่านศึกมาแล้วตอนนี้ก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เป็นผู้พิการด้วยนะคะไปขอเงินช่วยเหลือจากองค์การทหารผ่านศึกเป็นรายเดือนก็ได้รับมาเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทซึ่งไม่พอกับค่าครองชีพในปัจจุบันนี้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นการถาวรด้วยนะคะได้ไปเช่าแฟลตอยู่แล้วค่าครองชีพสูงขึ้น ก็เลยทำให้เดือดร้อนค่ะทั้งเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็ ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของแต่ละเดือนด้วยนะคะนอกจากนี้ยังแนบใบเสร็จค่าไฟค่าสาธารณูปโภคซึ่งทำให้เห็นว่าลำพังที่ได้รับจากองค์การทหารผ่านศึกเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยค่าน้ำค่าไฟที่ให้แนบใบเสร็จมาให้ดูนี่ก็เกินแล้วล่ะค่ะไม่สามารถที่จะอยู่ได้จริงๆลองไปฟังความช่วยเหลือเรื่องนี้กันค่ะ
กรณีคุณไพฑูรย์เนี่ยนะฮะก็ประสบปัญหาหลายอย่างนะครับ บ้านอยู่สมุทรปราการเนี่ยนะครับก็เรารับเคสไว้แล้วแล้วก็ ประเด็นนี้เนี่ย เป็นผู้พิการก็ได้รับเบี้ย ยังชีพคนพิการเดือนละห้าร้อยบาทอันนี้ได้รับแล้วขึ้นทะเบียนแล้วนะครับแล้วก็เป็นฐานพันศึกแล้วก็องค์การทหารผ่านศึกได้ให้การช่วยเหลือเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละหกเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลลัดหลวงก็ได้ดูแลเป็นพิเศษนะครับมีเตรียมรถไปสำหรับรับส่งไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจรักษาอันนี้ก็ก็ถือว่าได้ดูแลเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ทางบ้านพักเด็ก ของสมุทรปราการเนี่ยได้ได้ไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือไป สองพัน บาทนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสพิเศษที่ เป็นการไปดูแลโดยเฉพาะเป็นทหารผ่านศึกนะครับ ผมก็เรียนว่าว่าเรามีหน่วยงานที่จะให้ความดูแลสงเคราะห์เนี่ยก็หลายหน่วยนะครับ ในจังหวัดต่างๆก็มีอยู่ที่สำนักงานสารกลางจังหวัดนะครับก็คือ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปให้ความช่วยเหลือดูแลได้ หรือว่าบ้านพักเด็กเนี่ยนะฮะก็หรือว่าศูนย์พัฒนาสังคมของกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยก็ไปให้ความดูแลแต่ว่าจะเรียนว่า เราเราดูแลคนที่ประสบปัญหาคนที่มีความยากลำบากพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ ไม่ใช่เป็นการว่า ผมหรือว่าดิฉันเป็นครัวเรือนยากจนมาขอเงินช่วยเหลืออะไร มันก็จะทำให้ คนที่เขาลำบากจริงๆเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้รับเพราะเราก็มีงบประมาณอยู่จำกัดแต่ว่าเราก็จะพยายามช่วยคนที่ประสบปัญหาจริงๆไม่มีผู้ดูแลถูกทอดทิ้งหรือว่าไม่มีเงินยากจนจริงๆอะไรเงี้ยก็จะไปดูแลให้ครับ
ฉบับต่อไปนี้มี ความเดือดร้อนที่น่าเห็นใจนะคะคุณบังเอิญสิงห์บุรีอายุห้าสิบสามปีอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะบอกว่าครอบครัวของคุณบังเอิญเนี่ยทั้งพ่อแม่แล้วก็ตัวเองนั้นเป็นคนตาบอดนะคะตอนนี้ที่อยู่ได้ก็เพราะเพื่อนบ้านช่วยกันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือบ้างนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะได้รับความช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวเขาอย่างที่ดูมั่นคงขึ้นแล้วก็อยากจะทำประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้นะคะลองไปฟังดูค่ะว่าครอบครัวที่ตาบอดกันทั้งหมดทุกคนแบบนี้จะมีช่องทางที่ทางภาครัฐเข้าไปช่วยอย่างไรได้อีกค่ะ
คุณบังเอิญเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่านอกจากตัวเองก็ตาบอดแล้วก็ ครอบครัวญาติคุณพ่อคุณแม่อะไรก็ตาบอด หรือตาใสที่มองไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ด้วยแล้วก็พยายามช่วยตัวเองก็มี การเปิดอาชีพนวดแผนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่บ้านก็ก็ตอนนี้เนี่ยคุณบังเอิญได้รับเบี้ย คนพิการอยู่เดือนละห้าร้อยบาทแล้วก็ บิดาเนี่ยนะก็ได้รับเบี้ยเหมือนกันแล้วก็ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าอายุ เกินหกสิบปีนะครับแล้วก็ นางว่าวแม่เนี่ยก็ได้รับเบี้ยคนพิการด้วยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุด้วยแต่ว่ารวมกันแล้วก็อาจจะยังยังมีภาวะความลำบากก็ก็เลยต้องประกอบอาชีพก็คืออาชีพนวดเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็ขอเงินสงเคราะห์ก็ทางอบต.หนองสาหร่ายซึ่งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่พนมทวนเนี่ยเขาก็ไปดูแลให้เงินสงเคราะห์ไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยทางพมจ.หรือพัฒนาสังคมของของกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยก็ไปดูแลอยู่นะครับ ทีนี้ผมผมอยากจะเรียนว่าทางสมาคมคนตาบอดจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ให้ความช่วยเหลือไปเรื่องค้ำประกันรถยนต์อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ทางบ้านเด็กก็ไปดูแลให้ความช่วยเหลือเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งซึ่งก็เป็นครอบครัวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ทางเจ้าที่ก็พยายามจะไปดูแลเนื่องจากเป็นผู้พิการนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ทาง กระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยมีกองทุน คนพิการที่จะสนับสนุนให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับซึ่งผมคิดว่ากรณีนี้เนี่ย ให้ท่านติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะครับ ให้คนพาไปหน่อยนะฮะเพราะว่าอาจจะ เป็นผู้พิการนะครับตาบอดทีนี้ เรามีเงินกองทุนอยู่เพื่อที่ถ้าถ้าจะขอเงินไปเพื่อ พัฒนาการประกอบอาชีพของตนเองเนี่ยก็อยู่ในวิสัยที่คณะกรรมการจะพิจารณาได้นะครับก็ให้ทำเรื่องมาแล้วก็เจ้าที่จะได้เข้าไปดูแลให้ความช่วยเหลือนะครับก็คิดว่าอย่างเช่นการต่อเติมบ้านเพื่อเป็นการประกอบอาชีพก็น่าจะอยู่ในเงื่อนไขนะครับก็ปรึกษาเจ้าที่เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้ข้อแนะนำแล้วก็จะทำเรื่องเข้ามาก็จะได้พิจารณาในคณะกรรมการกองทุนต่อไปครับ
อีกฉบับหนึ่งสำหรับช่วงนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะผู้ที่เขียนมาชื่อคุณเสาวลักษณ์นำนาคนะคะบอกว่าทุกข์ใจและกายมากเลยจึงขอความช่วยเหลือจากท่านนายกรัฐมนตรีโปรดอนุเคราะห์ด้วยเพราะว่า สมาชิกในครอบครัวนะคะเดือดร้อนกันไปคนละเรื่องค่ะคุณบุญชูเป็นหัวหน้าครอบครัวอายุ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แล้วนะคะป่วยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมความดันโลหิตสูงและขณะนี้ก็ความจำก็ชักจะมีปัญหาแล้วค่ะน่าจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วไม่มีรายได้นอกจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนที่สองคือตัวคุณสวลักษณ์เองเนี่ยนะคะอายุ หกสิบสี่ หกสิบห้า แล้วค่ะก็เป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเส้นเลือดแต่ก็ยังทำงานอยู่นะคะตอนนี้ที่ทำงานไปก็ต้องเอาเงินที่ได้จากการทำงานไปช่วยลูกชายคนเล็กซึ่งป่วยเป็นโรคไตวายก็เดือดร้อนกันไปคุณอัมพรเอี่ยมพันธ์ก็เป็นญาติในครอบครัวอายุประมาณ หกสิบแปด หกสิบเก้า ปีก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ทางด้านสมองด้วยนะคะตอนนี้ก็เลยอาจจะเลอะเลือนนิดนึง อีกคนนึงคือคุณฉัตรชัยอายุ สี่สิบห้า ปีก็เคยประสบอุบัติเหตุตกบันได สิบสาม ขั้นก็จะมีผลกระทบจากทางสมองด้วยนะคะทำให้ตอนนี้ก็ไม่ปกติไปทำงานรับจ้างก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะซึ่งได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยก็เป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เจ็บป่วยมีอาการอยู่หลายโรคทีเดียวอีกคนนึงค่ะคุณรณรงค์ก็ทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ในหน่วยบำบัดน้ำเสียเงินเดือน หกถึงเจ็ดพัน บาทก็ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังต้องฟอกไตซึ่งเสียค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนสูงมากดังนั้นนี่ก็เป็นความเดือดร้อนของครอบครัวนี้สมาชิกในครอบครัวก็สุขภาพย่ำแย่กันนะคะแล้วก็อาจจะมีรายได้ไม่เพียงพอกับการที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บจึงขอความช่วยเหลือมาลงท้ายจากคุณสวลักษณ์นำนาคนะคะแล้วก็ขอรับรองว่าให้การทั้งหมดนี้ในจดหมายเป็นความจริงทุกประการแล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือครอบครัวของเธอด้วยค่ะลองไปฟังคำตอบกันค่ะ
กรณีของคุณสวรักษ์นำนาคอยู่ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีสภาพปัญหาที่รุนแรงนะครับมีความเดือดร้อนในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ย ก็อยากจะ เรียนว่าเดี๋ยวเราจะรับปัญหาของท่านแล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปพบเยี่ยมเยียนไปดูว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรให้ได้บ้างนะครับเพราะว่ามันมีบางเรื่องที่ ไม่อยากจะกล่าวในที่นี้เพื่อจะไม่ น่าจะเป็นการสงวนความลับของของผู้ผู้ร้องขอไว้แต่ว่าเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้ว่ามีปัญหาอะไรที่จะได้รับการแก้ไขหน่วยไหนจะให้ความช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับอันนี้รับไว้แล้วฮะแล้วก็จะไปดูให้ครับ
<laughs>
เรื่องง่ายๆไม่ใช้ก็ปิด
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 เรื่องง่ายๆ ไม่ใช้ก็ปิด
เรื่องง่ายๆไม่ใช้ก็ปิด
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 ปิดเมื่อไม่ใช้ช่วยชาติไทยประหยัดพลังงาน
มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการจดหมายประชาชนนะคะท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็ขอรับความช่วยเหลือหลากหลายเรื่องจริงๆนะคะสัปดาห์นี้ได้เห็นกันไปเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการค่าครองชีพความเดือดร้อนเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานามีอีกฉบับหนึ่งค่ะที่ยกยอดมาตอบในช่วงสุดท้ายนี้นะคะเขียนมาจากจังหวัดนราธิวาส คุณแคทรีสาค่ะ แคทรีสาลานงนะคะจากจังหวัดนราธิวาสบอกว่าถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณหลังและขาซ้ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นเวลานานพอสมควรค่ะจากนั้นก็กลับไปพักรักษาตัวต่อที่บ้านเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็อยู่โรงพยาบาลนั้นก็ทำการผ่าตัดเนื่องจากแผลอักเสบติดเชื้อที่ขาซ้ายจากเศษระเบิดที่ค้างอยู่แต่ปรากฏว่าผ่าตัดแล้วหาเศษ สะเก็ดระเบิดไม่เจอนะคะก็เลยเอาสะเก็ดที่ค้างอยู่ออกมาไม่ได้ทีนี้พอกลับมารักษาตัวที่บ้านค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นทบเท่าทวีคูณค่ะสะเก็ดระเบิดก็ยังค้างอยู่บริเวณหลังและขาซ้ายอยู่นั่นเองทำให้เกิดอาการเจ็บเป็นครั้งคราวแล้วก็คันที่บริเวณบาดแผลด้วยได้รับเงินเยียวยาจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประเภทบาดเจ็บธรรมดา สามหมื่น บาทถ้วนเธอบอกว่า ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่บาดเจ็บอยู่นะคะก็เลยขอความอนุเคราะห์มายังรัฐบาลขอรับเงินเยียวยา ประเภทบาดเจ็บสาหัสซึ่งก็จะได้รับเงินค่าเยียวยา สองแสน บาทแทนนะคะจากเดิมที่เป็นประเภทธรรมดาลองไปฟังดูค่ะว่าข้อกฎหมายที่ระบุว่าเป็นผู้บาดเจ็บธรรมดาหรือสาหัสแล้วก็ความช่วยเหลือของกรณีนี้เป็นอย่างไรค่ะ
รายของคุณแคทเธอรีสาเนี่ยนะฮะก็เราก็มีเกณฑ์ความให้ให้การช่วยเหลือของผู้ประสบภัย หรือเงินเยียวยาผู้บาดเจ็บเนี่ย กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไว้ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกระทรวงพม.ก็มีเกณฑ์อยู่ว่า จะให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยให้ หกพัน บาท บาดเจ็บทั่วไป สามพัน บาดเจ็บสาหัสหรือผู้พิการเนี่ย สองแสน นะครับเงินช่วยเหลือเหล่านี้เนี่ย ก็จะต้องเป็นไปตาม ข้อเท็จจริงนะครับเช่น มีกรณีเกิดขึ้นอย่างนั้นทีนี้กรณีของคุณแคทเธอรีสาเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่อยากจะได้รับ เงินช่วยเหลือประเภทบาดเจ็บเสียสาหัสเนี่ยนะฮะสองแสนทีนี้ องค์ประกอบจะต้องมีแพทย์เนี่ยรับรองการป่วยนะครับการได้รับผลกระทบเนี่ยว่าบาดเจ็บสาหัสทีนี้ ผมไม่แน่ใจตอนนี้เนี่ยว่า ของคุณแคทเธอรีสาเนี่ย หมอ ได้ลงความเห็นไว้หรือไม่นะครับถ้าลงความเห็นก็สามารถจะนำหลักฐานนั้นมาแสดงเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ได้ให้ความช่วยเหลือในอัตราของบาดเจ็บสาหัสได้ซึ่ง ก็ถ้าถ้ามีหลักฐานก็ขอความกรุณาได้นำ ประเด็นนี้มาแสดงกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
จดหมายฉบับสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะมาจากสมาคมคริสตจักรเมืองเสลภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเขียนมาเสนอขอรับผ้าห่มกันหนาวจากรัฐบาลเพื่อมาช่วยเหลือแจกจ่ายแก่ราษฎรในอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ส่งหลักฐานมาเป็นอย่างดีว่ามีพื้นที่การปกครองอย่างไรจำนวนประชากรในอำเภอเสลภูมินั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็บทบาทหน้าที่ของสมาคมคริสตจักรเมืองเสลภูมิเองให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างไรนะคะก็เลยขอความอนุเคราะห์มาว่าอยากจะได้ผ้าห่มกันหนาวนำไปแจกจ่ายกับราษฎรในอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งความเดือดร้อนที่ต้องการผ้าห่มกันหนาวอยู่ปัจจุบันนี้มี หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบสอง ครัวเรือนหรือว่าผ้าห่มจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบสอง ผืนนั่นเองนะคะแล้วก็ความช่วยเหลืออื่นๆถ้าจะเป็นไปได้ลองไปฟังคำตอบดูค่ะ
ก็คริสตจักรเมืองเสลภูมิเนี่ยคือคือไม่ใช่ผู้ประสบภัยแต่เป็นไม่ได้ผู้ประสบปัญหาเรื่องภัยหนาวอะไรแต่ว่าเป็นหน่วยงานหรือเป็นองค์กรภาคเอกชนที่จะไปช่วยคนอื่นอีกทีนึงก็ขอเรียนว่าที่ชัยภูมิเนี่ยเราได้ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการช่วยเหลือไปยังพื้นที่ต่างๆที่เสลภูมิเนี่ยประมาณพันผืนที่ที่ไปช่วยเหลือครัวเรือนต่างๆก็ขอเรียนว่า เราจะใช้วิธีในการให้ความช่วยเหลือตรงนะครับกับผู้ผู้ประสบปัญหานะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ลักษณะของการว่าเราไม่ใช่องค์กรอะไรที่มีเงินมีทองแล้วก็ไปช่วยให้คนอื่นช่วยแจกอะไรแต่ว่าอันนี้เราจะไปดูแลเป็นรายกรณีว่ามีผู้ประสบปัญหามีความเดือดร้อนจริงๆแล้วก็ไปให้ความช่วยเหลือเพราะว่าการช่วยเหลือผ้าห่มเนี่ยก็เป็นการช่วยผู้ประสบภัยแล้วก็มีเกณฑ์อยู่ว่า ภัยนั้นจะต้องมีความร้ายแรงอันนี้ก็กรณีประสบภัยนะครับเช่น มีความหนาวถึงอุณหภูมิถึงขนาดนั้นก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยและจังหวัดเขาก็จะดำเนินการจัดหาผ้าห่มแล้วก็ไปแจกจ่ายให้นี่กรณีของของให้กับบุคคลที่ประสบภัยแต่กรณีของกระทรวงพมเนี่ยเราให้กับผู้ที่ประสบปัญหายากไร้อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสเป็นผู้ประสบปัญหาเนี่ยเราก็จะไปให้การช่วยเหลือเราจะมีเกณฑ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็นรายกรณีว่าคนนั้นเนี่ยประสบปัญหาจริงๆเราก็จะไปให้ความช่วยเหลือฉะนั้น ช่องทางก็จะเป็นอย่างที่ผมเรียนเป็น
หมดเวลาของรายการจดหมายประชาชนสัปดาห์นี้แล้วนะคะ หวังว่าคงจะได้รับคำตอบและก็แนวทางการแก้ไขปัญหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปให้สบายใจกันพอสมควรนะคะสำหรับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่อง สิบเอ็ด NBT แห่งนี้ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ฟังทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ในเวลาเดียวกันนะคะสำหรับท่านที่จะส่งเรื่องราวขอรับความช่วยเหลือมาก็มีหลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่ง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  ดอท จี โอ ดอท ที เอช ฮอตไลน์สายด่วนของรัฐบาลและตู้ปนหนึ่ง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  รวมทั้งจุดบริการประชาชน หนึ่ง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  ทำเนียบรัฐบาลค่ะ วันนี้ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งและทีมงานรายการจดหมายประชาชนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ